Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปอยู่ที่นี่เลยงานวันเกิดค่ะของสุดยอดเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองไทยอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือพี่มาร์คธาวินค่ะ ต้องบอกเลยว่าการ์ดเนี่ยใบใหญ่มาก สวยอลังการส่วนตัวจริงนั่นเหรอคะ อยู่นี่ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องขออวยพรให้อาจารย์มาร์คละสวยวันสวยคืนรวยรวยปังปังนะครับ
งานในวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากนะคะ อาจารย์มาร์คเนี่ยถือเป็นเซเลบริตี้ชื่อดังอีกท่านหนึ่งในเมืองไทยเลยค่ะ วันนี้จัดงานวันเกิดของในธีมอะไรคะ
ในธีม Floral Print จริงๆ หลักๆ มักบอกเลยว่าวันนี้มักมีความสุขที่จะพร้อมบอกทุกคนว่า วันนี้เรามาหาความสุขด้วยกัน ตลอด สาม ปีที่มักเปลี่ยนเป็นเมซงมาร์คทาวินอ่ะมาเปรียบเสมือนร้านทำผมมักเป็นตัวตนมาร์คมักมีความสุขมากๆที่เจอทุกคนที่ให้คุณค่ากับมาร์คการทำงานของมักไม่ได้ตัดผมแค่แล้วก็แล้วนะครับคือมักดูแลเพื่อนเหมือนมิตรภาพอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เดินเข้ามามันเหมือนเราเราได้สร้างคลับแล้วเราดีใจมาก สิ่งที่ทำอ่ะคือสิ่งที่เกินไปมากกว่าการที่ที่ตัดผมอย่างเดียวอ่ะมันเป็นการใช้ชีวิตที่ผ่านมามาร์คเป็นกลายเป็น entertainer ไปแล้วอ่ะ
ในวันเกิดปีนี้เนี่ยอยากขอพรอะไรให้กับตัวเองคะ
ขอให้ทุกคนรักและเข้าใจมาร์คเพราะว่าสิ่งที่มาร์คทำก็คือความสุขมาร์คห้าสิบกว่าแล้ว ชีวิตคนเรามันมี limit สิ่งที่จะเดินไปข้างหน้าคือเราต้องมีความสุขกับคนรอบข้าง
สวัสดีค่ะ มาดามพลังงานต้องบอกเลยนอกจากเป็นมาดามพลังงานแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอกี้นี่ยังรับตำแหน่งด้วยล่าสุดสดๆร้อนๆเลยตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่ง Missus Tourism Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
วันนี้มางานวันเกิดพี่มาร์คธาวิน รู้จักในฐานะเซเลบริตี้ซูเปอร์แบรนด์เนี่ยมานานหรือยังคะ
นานมากแล้วค่ะ หลายปีมากค่ะ เห็นปุ๊บก็โดดเด่นมากเลยเนาะค่ะ
แล้วไปทำผมบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ ก็ทำสีผมปิด งอน <laughs> จริงๆแล้วร้านของพี่มาร์คนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ ขออวยพรให้พี่มาร์คนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังปีนี้ก็ให้ปังให้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชมบรรยากาศงานวันเกิดของตัวแม่แห่งวงการไฮโซกันต่ออาจจะมีใครมาร่วมงานกันบ้างไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะคุณแทนไกด์
สวัสดีค่ะพี่
ซูเปอร์แบรนด์สุดๆ กระเป๋าของอะไรคะ
วันนี้ก็เป็น Kelly Pochette Ombre นะครับ ประมาณ เจ็ดแปด หลัก
ต้องบอกเลยค่ะเสน่ห์ของพี่มาร์คเนี่ยที่เราได้รู้จักและสัมผัสเนี่ยคืออะไรคะ
แกน่ารัก แล้วแกก็เป็น fashionista คนหนึ่งที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีเลยอะครับ
ประทับใจอะไรบ้างคะในร้านทำผมของพี่มาร์ค
โอ้อย่างแรกเลยคือความเป็น วี ไอ พี ครับ
เราต้องโชว์ความเลิศของเรากับกล้องด้วยค่ะ คุณแทนไกด์ค่ะเอามันเลยทีละ step นะแหวนกี่กะรัตกันเนี่ย
ประมาณ เจ็ดแปด กะรัตครับ แล้วก็
เบาๆ
อันนี้ก็วงเดียวในโลกของ Hermes
บอกเลยนะคะว่าเป็นน้องที่สนิทมากที่สุดเลยวันนี้วันเกิดพี่มาร์คธาวินแล้วอยากบอกอะไรกับพี่ของเรา
ความรู้สึกพิเศษจริงๆก็บอกว่ารักพี่มาร์คเสมอแล้วเราก็รู้จักกันมานานเกือบสิบปีเนาะขอให้พี่มาร์คมีแต่ความสุขแล้วก็สำคัญสุขภาพแข็งแรงนี่แหละขอให้สิ่งพื้นฐานที่ใครๆก็อวยพรเหล่านี้เนี่ยให้พี่มาร์คให้มันเป็นจริง
สวยมากเลยนะคะวันนี้มางานวันเกิดพี่มาร์คเนี่ยมีความเป็น super brand มากเลยเนาะต้องอวยพรเจ้าของวันเกิดนิดนึงค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to น้องมาร์ค
รู้จักพี่มาร์คมาเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพี่มาร์คมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
เขาเป็นคนที่โดดเด่นมาก คือไปไหนเนี่ยทุกคนจะต้องมองเขา เขาเป็นคนจิตใจดีด้วย มีคนรักเยอะ ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับพี่มาร์ค
Bangkok Gossip กระซิบ